สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ยังคงมี คลิปนะครับชวนดูกราฟหุ้นไทยนะครับที่เป็นหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับในรอบ 6 เดือนนะฮะ ตัวไหนน่าจะไปต่อได้อีกนะฮะ ผมได้ข้อมูลมาจากแอปเนี่ยฮะ เรียกว่า InnoRadar นะครับ by Innovest นะฮะ ก็จะมี list นะฮะหุ้นที่มันเป็น top gainer นะก็จะมีรายวันนะรายเดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปี แล้วก็ตั้งแต่ IPO นะครับ วันนี้จะเอาตัว 6 เดือนมาฮะคือ ผมเพิ่งทำการบ้านมาแล้วเห็นว่าเนี่ยมีบางตัวที่น่าสนใจนะเผื่อท่านจะ เอาไปทำการบ้านต่อครับว่าตัวนี้มันน่าสนใจน่าจะต่อนะฮะ ครับเซตก็ว่าไปเลยเนาะมาดู list กันนะฮะตัวแรกก็เป็น JTS ครับตัวนี้ 6 เดือนบวกไปแล้ว 128% ครับ ผมว่าฐานราคาก็ยังดูดีนะฮะนี่ฮะ 91.75 นะครับ คือเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะ มาไกลแล้วนะครับผมเคยติดกับดักนะฮะเห็นครับตรงนี้ เนี่ยผมก็เห็นครับแต่ไม่เข้าเพราะคิดว่ามันคงจบรอบไปแล้วแต่มันก็ไปฮะ <laughs> มันก็ไป จาก 35 ครับ วิ่งไปที่ 90 เลยครับ เกือบ 3 เท่าเลยนะเนี่ยเป็นเพราะเรามี bias กับมันไง ดังนั้นการเทรดจริงๆครับ การที่เรารู้หน้าเทรดนะฮะ เรามี buy signal นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้กำไรนะเพราะว่า เราเทรดเพราะอคติตัวเองครับดังนั้นเนี่ย จงสลายอคติซะด้วยการ สร้างกฎอะไรขึ้นมาสักอย่างให้คุณเนี่ยสลายอคติพวกนี้ไปได้ครับผมเองเนี่ย วิธีการสลายคือผม position size เล็กลงครับทำให้ ลดอคติเกี่ยวกับการเลือกที่รักไม่ชังครับ เข้าทุกตัวที่มีสัญญาณนะฮะนี่ฮะชัดเจนเลยนะ ถ้าผมไม่มี bias นะผมก็น่าจะได้กำไรอย่างน้อยสัก 30% น่าจะได้ฮะตอนนี้นี่ครับปัญหาอยู่ที่อคติเรานะฮะ JTS ครับนะฮะ ในรอบ 6 เดือนเนี่ยมันวิ่งได้ 128% 129% ก็เนี่ย จุดเข้าซื้อยังรอนะครับนะฮะ TGE ครับนะฮะ TGE เนี่ยก็ยังคงมีฮะเนี่ย นะครับ 3.34 นะฮะ AJA นะฮะ ผมแนะนำเนี่ยว่าการเทรดจริงๆครับเริ่มต้นนะถ้าคุณยังไม่คมนะ ถ้าระบบคุณไม่คม วิจารณญาณคุณไม่คมนะครับ position size ให้เล็กก่อนครับ เล็กที่สุดครับ แล้ว สะสมครับสะสมประสบการณ์นะฮะ ให้มันคมไปด้วยครับแล้วค่อย เพิ่ม position size แล้วค่อยลดจำนวนหุ้นที่คุณจะเทรดลงครับ พวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะฮะเริ่มต้นอย่าเพิ่ม position size ให้มากเกินไปครับนะ ต่อมาครับ AJA เนาะพินฮะ พินก็ยังคงมีฮะ พินนี่วิ่งมาแล้ว68% ฮะ ก็ยังคงมีจุดซื้อนะฮะ พวกนี้นะครับ โมเมนตัมยังมีครับ ก็ต้องรอแล้วก็ต้อง ทดลองฮะ แบ่งไม้เข้าครับนะฮะ เพื่อเรียนรู้ที่จะ ขี่คลื่นมาฮะ ขี่แนวโน้มมันฮะ ถ้าคุณคือการเทรดที่สำหรับสายสวิงเทรดนะ ตัวช่วยเราครับ มันคือแนวโน้มนะฮะ มันคือโมเมนตัมนะครับ ต้องเลือกคนที่มีโมเมนตัมสูงแล้วก็ เข้าครับ แต่ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าได้ มีอคติ อย่าได้เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ position size เล็กฮะ แล้วคุณจะ ได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วเอาไปปรับให้มีทักษะ การคัดเลือก ที่คมมากขึ้นครับ ต้องใช้เวลานะ เริ่มแรกเนี่ย อย่า position size ใหญ่นะฮะ ต่อมาครับ พินนะเนาะ ไตเติ้ลฮะ ไตเติ้ลนี่ ต้องเป็นระดับนี้ฮะ นี่ครับ ตรงนี้ฮะ ระดับนี้ฮะ 4.36 นะฮะ กิฟ เนี่ยโหโหดมากเลยครับ กิฟก็ยังคงมี ที่ดีฮะเนี่ยฮะ เท่าไหร่เนี่ยหาย คุณเราไปดูทีแล้วกันนะ ผมก็ ติ๊กผิดติ๊กถูกฮะเนี่ย ยังคงมีการพักตัวที่โซนบนที่ดีฮะ กิฟบวกมาแล้ว 55% นะครับ ERW PF ก็ ขึ้นแบบบันไดนะฮะ ก็ยังน่าสนใจนะครับ PRW เนี่ย นี่ฮะ มาลีก็ยังคง ต้องรอการสร้างฐานนะครับ แต่ว่า ระดับที่อ้างอิงก็คงเป็น 12.5 นะครับ TVT ครับ นี่เมื่อกี้ผมก็ เอาเวลาว่างมาทำกันบ้างแหละคิดว่าทำแล้วมันน่าสนใจเว้ย มีหลายตัวที่น่าเอามาแชร์นะให้ FC เนี่ยลองมาทำกันบ้านต่อนะผมว่าน่าสนใจนะเนี่ยตัวเนี้ย ก็ที่ 0.79 ยังมีโอกาสนะฮะตอนนี้นะฮะ สมาร์ทก็ ศรีราชานะฮะศรีราชาคอนสตรักชั่นนี่ฮะ นี่ก็ไปแล้วครับก็ต้องรอการพักตัวต่อไปนะ TMW ฮะ นี่ครับ ตัวนี้ฐานราคา ตรงนี้สวยนะ <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยชัดแล้วครับประมาณนี้มั้งนะฮะ K ครับ K นี่ก็ยังคง พอไหวนะฮะ ความจริงระดับนี้น่าจะเอาอยู่เนาะน่าจะข้ามได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ร้อยเคลียร์ 1.37 แล้วกันนะ บรุกนี่ก็เป็นระดับ ต้องเป็นเนี่ยฮะ SMD เนี่ยก็ยังคงรอนะมีจุดซื้อที่น่าสนใจเป็น VCP นะผมมอง VCP นะฮะ แต่อย่าได้ไปอะไรมากมายนะคือ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปจริงหรือหลอกเนาะดังนั้นเนี่ย ที่เราคิดก่อนคือถ้าคิดผิด เสียให้น้อยฮะถ้าคิดถูกก็ ให้แนวโน้ม พาเราครับพาเราไปคือ ก็มีหลักการที่ว่าการเทรดที่ได้กำไรนั้นนะคือว่า win rate สูงครับ กำไรก้อนเล็กฮะ ถ้า win rate ต่ำเนี่ยกำไรต้องก้อนโตฮะ ที่สำคัญคือต้อง small loss เสมอฮะ เสียหายให้น้อยก่อนนะฮะCCET ก็ยังไม่ชัดเจนนะเรื่องของฐานราคานะ ผมไม่สบายหนึ่งฮะ TRT ฮะ TRT นี่ก็ มีแกปแล้วฮะก็เนี่ยฮะอ้างอิงฮะSusco นี่ ฐานราคาเริ่มหลวมนะฮะก็เนี่ยระดับนี้นะฮะ คือถ้าฐานราคาที่มันแน่นนะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะเป็นลักษณะของการบีบเนี่ย บีบแบบนี้แคบๆนะครับ นี่ครับนะฮะ ถ้ามันเปิดแกปไปมาเนี่ยอันนี้เรียกว่าแน่นนี่แน่นนี่แน่น บีบแคบๆแต่ว่า เปิดกลับไปมานี่เริ่มหลวมนะครับก็อันตรายเนาะ TF Mama ครับ นี่ก็บวกไปแล้ว 23% ก็ยังไปเรื่อยของมันฮะไม่มีฐานนะเลยนะ STA ครับ ตัวนี้ก็มีฐานนะครับมี reference นะคาดหวังเลยผมคาดหวังมากเลยนี่นะ ออลล่านะครับ ออลล่าก็ต้องเป็นระดับนี้เนาะ นี่ฮะ SCP ครับ SCP โอ้วันนี้ไม่มีฐานนะฮะก็ไปนะฮะ WPH นี่ฮะก็สวยฮะก็ต้องเป็นระดับนี้ฮะ แซงโก เซงโก เนี่ยครับก็ สวยนะฮะเซงโกเนี่ยSISB ครับ ยังคงสวยครับมีนี้เข้ามานะฮะก็ เป็นอะไร ASAP อันนี้ไม่มี ท่อนข้างที่จะจบแล้วฮะผมว่าจบแล้วเนาะ ถ้าจะให้ ดักก็ต้อง reference นี่ฮะ SAP TPBI ก็สวยครับตัวนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะระดับเนี้ย Stanley ก็ยังคงดูดีนะฮะ นี่ครับนะฮะระดับนี้ฮะ ครับ with handle นะฮะตัวนี้ แมนรินฮะ แมนรินแมนดารินโฮเทลครับสภาพคล่องต่ำเนาะ ข้ามไปแล้วกันเนาะเนอร์ NDR อันนี้ก็ ขอดูกราฟ week ยังไงเอ่ย ไปแล้วครับ <laughs> ทะลุไปแล้ว ต้องเป็นระดับนี้เนาะVL ก็ดูตัวไหนที่มันน่าสนใจมากกว่าก็ต้องเข้าตัวนั้นแล้วกันครับตัวไหนที่มันดูแบบ ยังไม่ชัดเจนก็ต้องปล่อยมันไปนะตัวนี้ก็ ถ้ามันจะไปต่อตรงนี้ฮะ VL GPI นี่ครับ GPI ก็ต้องเป็นระดับนี้ แต่ทรงแบบเนี้ย ถ้าตัวนี้ใส่มันนะ ก็ต้อง รอให้มันบีบตัวใกล้ๆเส้น 10 วันจะดีกว่านะอย่าซื้อตรงไฮอ่ะตรงยอดเนี่ยมันอันตรายมากฮะเนี่ยแค่นั้นเนี่ยบีบตัวแคบๆเนี่ย ตรงนี้น่าสนใจมากกว่านะGPI BC ก็ ต้องเป็นประมาณนี้เนาะ BRR GIF นี่ก็ค่อยๆไปแหละครับSTGT ก็ยังคงสวยนะครับ นี่ฮะ เห็นเขาหุ้นที่มันเนี่ย หุ้นที่มัน รอบใหญ่แล้วมันมีโมเมนตัมในรอบ6 เดือนตัวนี้ก็ยังหลายส่วนใหญ่นะ ยังคงมีโมเมนตัมสวยนะครับมีการพักตัวที่สวยอยู่ก็น่าทำการบ้านต่อมากเลยนะครับ Human นี่ก็มันนี้ไม่ชัดเว้ยเปิดแก็บน่าจะปันผลนะฮะ ก็ต้องรอดู ดับนี้มั้งนะฮะNYT ระดับนี้ โดนไปดอกแล้ว <laughs> เข้ามา นี่ฮะประมาณนี้นะฮะ ดูกราฟวิกดิ ก็ระดับโซนเนี้ยครับเป็น cup with handle ไหม นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับ กลับไปกราฟ day ต่อ MTC ครับ MTC เมืองไทยประกันชีวิตนะฮะ ก็ต้องเป็น High นี่นะฮะเคลียร์ได้เนาะPPM โอ้จบละ น่าเกลียดมาก Show CHOW ก็ต้องเป็น เริ่มบวกน้อย 13% นะ6 เดือนนะก็บวกน้อยแล้วครับ BCH หลุด50 วันแล้วฮะถ้าจะ มาได้ก็ต้องระดับนี้ฮะ Inset ก็ นิสัยเดิมคือมันลงมา50 วันแล้วมันก็สร้างฐานแล้วทะลุเหมือนตัวนี้นะ อันนี้ต้องรอว่ายังไงมันจะสร้างฐานเล็กๆนี้หรือเปล่าครับถ้าสร้างฐานได้ก็ ต้อง รอดูอีกทีแล้วกันครับ MNIT ภาพคล่องต่ำเนาะอิชิ ไปแล้วครับนะฮะ อิทธิ ก็ยังคงนะฮะอุ้ยนี่นะ ประมาณนี้นะฮะ อะไรเนี่ย <laughs> นะฮะ เดี๋ยวผมใช้เส้นนี้แล้วกัน นี่ครับประมาณนี้นะ PG Q Hop RP โอ้ RP Volume D นะ ประมาณนี้ Master ก็ถือว่ายังคงพอไหวนะ ผมได้แท่งนี้ฮะแท่งนี้แล้วก็ยังคงรอดูจะยังไงนะ อาจจะต้องรอมันข้ามนี้ได้นะเป็นโซนไฮเดิมพอดีนะ MC โอ้ MC สวยนะดีดกลับมาครับนะฮะ ปันผลฮะแล้วก็ดีดกลับมาที่เดิมก็ฮะตัวนี้ก็ เนี่ยตัวนี้คิดว่าโมเมนตัมมาครับโมเมนตัมมา เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับเนี่ย FMT ถ้าตัวสภาพคล่องต่ำข้ามไปแล้วกันเนาะ ทิป ทิปนี่ก็ นี่ฮะ มีโมเมนตัมเนาะแล้วก็ บีบตัว BUI สภาพคล่องต่ำนะ อาม่า ก็สวยนะครับนั่นเนี่ย นี่ครับ มีโมเมนตัมนะเนี่ยหุ้นเดินเรือนะครับ อาม่า SK ผมให้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ PR9 มันคงไปต่อนะฮะแต่นี่ไม่มีอะไรนะไม่มีฐานนะครับ OCC PT เนี่ยโอ้มันเปิดกลับลงน่าจะปันผลนะครับก็ต้องรอดูว่ามันฟื้นกลับมาแบบแม็กหรือเปล่านะ นี่ฮะAKR KR เปิดแกปครับก็ เคลียร์นี้แล้วกันนะฮะ TTB เนี่ยยังไงไม่รู้นะ TTB BCP เนี่ยฮะ FNS โอ้โหจบละ TOP จบอีกตัวนะฮะก็ ต้องเคลียร์นี่ละมั้ง SPA สปานี่ก็ยังคงผมว่าโอเคอยู่นะมันก็ลงมาเด้งเส้น10วัน โมเมนตัมมันคงพอได้นะครับ แต่จุดซื้อนี่ ไม่ค่อยแน่ใจนะ SAAM มุ่ง อนันต์ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะก็หลายตัวนะครับน่าสนใจทำบ้านต่อนะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ